มันต้องอย่างนั้นนะเกม Summoner War
สวัสดีครับทุกคนโอ้โหกลับมากับเกม Summoner World อีกรอบหนึ่งนะกับพวกเรา YeeHaaH นะ ครั้งก่อนกี่ใบนะแปดร้อยกว่าประมาณเก้า เก้าร้อยกว่านะ หลุดเลทหมดเลย
จะทะลุพันละ
แล้วก็ก่อนก่อนจะมาครั้งนี้ก็มีแอบแอบไปกดนอกรอบมาอีกรอบนึง
เจ๊ะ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 
หลุด ไม่ได้อะไรเลย
หลอมแหลมหลอมแหลม
เออโดนทำโทษข้อหาคัน คันเกินไป
เฮ้ยวันนี้
รอบนี้เรามีอีกเล็กน้อย
เฮ้ยคุณเงียบเลยผมตามผมพูดแล้วพิกกี้บอกอะไรวันเนี้ยดวงน่าจะมาต้องเปิด พิกกี้เขาก็จะจัดไง พิกกี้เขาก็จะจัดไง เอ
เออ
ก็บอกว่า
ดีวะ
วันเนี้ยวันเนี้ยตัวเด็ดอะมันเกิดอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหดูเกิดไม่เกิดดู เออเกิดไม่เกิดอะดูเอา ไม่มีการนะไม่มีการเรียกไม่มีการ ลอมชอม ไม่ลอมชอมโอ้ไม่มีปรับผาม่วงเนี่ยนะลืม โอ้โหได้ลุ้นทุกช็อตอีกแล้ว
เฮ้ย เครื่องนี้ไม่ไม่ผ่าม่วงอยู่แล้ว
โอ้โหดู
รู้
เออให้มันโผล่มาทุกช็อตก็ยังพอมีลุ้น อะ ใจเย็นไอ้น้องอืม โลโบเหรอ สิบเอ้ย โอ้ทีเด็ดนะ เดี๋ยวไปฉากด้วยฉลาม อือหือ ตัวอะไรหมี หมีนักรบ โอ้ อือหือสาบานได้เลย ผมบอกตรงสาบานได้เลยว่านี่โอ้เพียบสิบสองใบ
หน่อยนะหน่อยนะ
มึงจัดไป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  โอ้โหกระตุก ช็อตแรกก็กระตุก ไม่โอ้ยดาวม่วงด้วย ตัวอะไรเนี่ยใคร
ใครเออมึงเป็นใครวะ
อืมตัวอะไรวะเนี่ย
เออมึงมึงใครวะ ก็ใครไง
นั่นไง โอ้โหดู จัดไปกี่หน่วยแล้ววะห้าสิบแล้วมั้งนี่ นั่นจริงด้วย อ่าหมุนหมุนผมเห็นหมุน
เห็นด้วยเหรอ
ไม่เห็นนี่
<laughs> กูนั่งใกล้ๆยังไม่เห็นเลย
โอ้โหมัน สงสัยแก่ <laughs> ชักงงโอ้โหเปิดด้วยช้างเปิดด้วยช้าง เปิดด้วยช้างจนจะติดจัส อือหือ
จะดูอีก
ตึงมือว่ะ โอ้โห ไหลขนาดนี้ พี่ อือหือ
เอาติดไม่เอาเต๋า
มันมันมันก็ก็กระตุกไง เนี่ย เนี่ยสกอร์รวมท่าทัดไฟเปล่า Justice Justice ออกมา สักตัวยังไม่โผล่เลยนะครับท่าน สักตัวก็ยังไม่โผล่เลยนะครับท่าน เฮ้ย คุณอย่าแข็งกับผม เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าไปเปิดอีกเกมนึงสกอร์ฟรีเปิดได้ตัวดีบอกโอ้วันนี้ลางดี
เฮ้ยมันต้องมีความเชื่อดิวะ
<laughs> ลางดีมา
ความ ความเชื่อเขามีเยอะเป็นพิเศษด้วย
อืม เด้อ ลางดีอือหือยัง
โอ้
ยัง ยังยังไม่อยู่อีก
ไม่หยุดอีก
<laughs> โอ้โห
ไป หนึ่งใบเนี่ยชี้ชะตามา เฮ้ยดูดิวะ
จัด ไม่กระตุก ไม่กระตุก โอ้โหอสุรา
สี่แขนดีกว่าสองแขน
อสุรา โอ้โหดูมัน
โอ้โห
ดูมัน โอ้โหเกมนี่บอกเลย ใครแบบ เป็นเกมที่แบบจะให้ผมเชียร์ให้เล่นก็ไม่นะ คนเล่นนี่มันทำร้ายใจ
นี่
เอาได้อยู่ บอกตรงมันทำร้ายใจ
สามตัวโว้ย
เฮ้ยเอาต้อง
ไฟไม่มีสามตัวโว้ยสามไม่สี่
ต้องสกอร์
สี่ตัวด้วย
สีดาวก่อนสีดาวก่อน สีดาวก่อนแล้วก็ไปลงธาตุใช่ตาม step มันนะ น่ากระตุก จัดไป โอ้โหมังกรน้อย <laughs> ทัดไฟ อืม กระตุก
เอออันนี้เห็นกระตุก
อือหือ ถ้าแสงเปล่าเกมบั๊กเดี๋ยวหาว่าโกงอีก
เออตัวตัวก็ ดำดำดีนะ
อือหือ อือหือ อะไร
เนี่ยตัวถึกถึกทนทน
ว่ามึงเปิดแสงม่วงดีกว่ามั้งลุ้นแบบนี้แม่ง เลยใจจะขาด
ใจจะขาด
กระตุกมาตัวนี้มา
จะติดมา
เย็บ
อาบัง
โอ้โห โถ่เอ้ยเขามองออกเขามองออกเขาโฟกัสอยู่ กระตุก
ตาช่าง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 
กระตุกอะไรโอ้โหตื่นเต้นเกิน กระตุก
โอ้โหกระตุกตั้งแต่ต้นเลยนะ
มันฮุกผ่ากูเชียร์กระตุกหมดอะ กระตุก เฮ้ย
อืม
ก็จริงอ่ะมันไม่ใช่ธาตุแสงไงถ้าแสงก็ไม่งั้นมันมีอยู่แง้วไง โอ้โหเฮ้ย
วิกาโตไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ
pick up pick up กระตุก
pick up จริงหรือเปล่าวะเนี่ย
วันนี้ถอนหายใจ โอ้โหกระตุกทุกตัวคนนี้ลุ้นนี่ ถ้าให้เขาลุ้นนะบอกเลยเขาเชียร์ให้ได้ทุกตัว มองอันไหนก็กระตุก เอ้ยพา เขารู้กันใจเย็นไอ้โนม จัด
เฮ้ย
ตัวที่หนึ่ง
งั้นควรหยุด scroll ไฟแล้วป่ะ
ไม่ไม่ scroll ไฟเอาอีกเอายี่สิบมันยังมีตัวซ้ำ
เออมาสักที
ไอ้จริงๆไม่ต้องก็ได้นะเพราะตะกี้กด rate up ไว้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนโหมดเลย เออเราอย่า
เฮ้ยเอา rate up สีอื่นก่อนก่อนไหมลองนี้ก่อนไหม
ใช่ ใช่ แล้วมันก็จบแค่ตรงนี้ไงคือวางแผนไว้แล้วไงว่า scroll ธาตุปกติ scroll ปกติก็เราก็จะแบบได้น้อยใช่ไหมแล้วก็เราเรามาจบที่ scroll ธาตุเออ ครบสามสีใน scroll ธาตุเนี่ยแหละเชียบ
ไม่ได้ว่ะแอบกดตอนที่เขาพูดอยู่มันมันไม่พาว่ะต้องต้องต้องรอให้เขาพูดเสร็จก่อนค่อยกดนะ
เฮ้ย เออจริงมันเหมือนกับอะไรมันมันมันแบบมันยังจูนไม่ติดไง เดี๋ยวจูนติดก่อนเออจัดไป
นั่น <laughs> มันก็ไม่พาเหมือนกันนะ
เอ้ย
ประมาทเกินไปนะครับ
เริ่มต้นด้วยมิโนทอร์ยังสวยอยู่ ไอ้
<laughs> เจ็บคอ
อือหือเกิดการระคายคอ เอามา ไอ้ พาอย่างเงี้ยสิ สาวรักสาวหลงดีมาก
โอ้โห
โอ้ดูแกบีเพียบเลย มันก็ขาดอยู่ตัวเดียวอะธาตุลมอะพูดได้แค่นี้แหละเขาบอกอยากได้ธาตุไฟก็ได้แล้วไง ตัวอื่นถือว่าเป็นของแถมนะ
เอาอีก
ของแถมก็ต้องมานะ
เอาอีกสองสองสีที่เหลือมัน เล่นไม่ได้หรือหรือว่าอะไร
ก็ดู skill แล้วไม่ค่อยชอบ เอาไว้ประดับไง
อ๋อชอบชอบส่วนตัวเนาะ
เออคือตัวแรกที่ต้องได้ก็คือธาตุไฟแหละอุ้ยสี่สี่อันนี้ดองมาชาติกว่านะเนี่ย
ไม่เน้น meta นะเน้นชอบส่วนตัวทั้งนั้น
ผมขอจบ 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 ยังโอ้โห การตะโกนก็ไม่ได้ช่วยนะแต่ผมรู้สึกว่ารอบนี้จะมานะห้าดาว ผมเห็นผ่าแวบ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  แวบอื้อหือสะดุ้งเลยกูโอ้โห เห็นนะตะโกนทีนึงแม่งแบบเครื่องมันได้ยินมันจับดีเทคไง กระชากนั่นไงผิดแผนเริ่มผิดแผน
เริ่มผิดแผน
คือเราวางแผนไว้ว่าเราต้องจบภายใน scroll ธาตุไง <laughs> มันแบบคำนวณแบบ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแผนแผนนี้ผมเพิ่งได้ยินนะ
ตะกี้เพิ่งวาง
อ่าวางสดๆเลยเหรอ
ก่อนนายกดเราก็เพิ่งวางไปไงแผนน่ะ
นั่นคือวางแล้วเหรอ
เออแผนก็คือการเขาเรียกการซักซ้อนแผนแผนน่ะถ้าแผนไม่ซับซ้อนเราก็ไม่ต้องพูดเยอะไง
ซับซ้อน
เออบางทีเราคิดว่ามันต้องวางแผนต้องมานั่งจริงจังไม่ใช่
มา เหลืออีกหนึ่ง หนึ่งความหวังนะ อ้าวไปอะไรเนี่ย
เออโอ้โหนี่กิวจะเรียก
World Guild Battle
กิวจะเรียกให้ไปตีแล้ว
ใจเย็นมา
แค่เอาตัวใหม่ซ้ำมา มีเหลือขาดตัวเดียว
น้ำเหลือ ตัวเดียวเข้าใจไหมตัวเดียว
คือมันขาดตัวเดียวอะ ธาตุไฟตอนเนี้ยขาดสามตัวธาตุลมขาดหนึ่งตัว อือหืออย่าบอกนะกดมาแม่งนิวทุกตัวนี่หัวร้อนเลย เอ้ยพาบอยอย่างเงี้ย ผมว่ามีสิทธิ์มาอยู่ อย่าคิดว่าผมจะหยุด
เป็นทอง
อย่าเอ้ย พอมันไม่ผ่าม่วงไงแล้วมันต้องมาเอ้ยมาเอ้ยเนี่ยคือเห็นผ่าปุ๊บเสียงต้องขึ้นไง สายบิ้วต้องมา หกสิบนะ ห้าสิบ
เฮ้ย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 
สามรอบผ่านไป อย่าเอาให้นะอย่าเอาให้
มีไหม
เออ
ผ่านไว้
จัดไป จัดไป
มา
จัดไป
โอ้มา
หนึ่งสอง
นั่นไงม่วง
สามสี่ห้าหก ไอ้
แม่
อืม
แม่
มันมีเดี๋ยวเพิ่งนะไอ้ไม้ที่เราติดนี่มันมี limit เสียงไว้ปะ
<laughs>
สงสารเนี่ยมันไม่สงสารตัวเองหรอกใครฟังก็หรี่เสียงหน่อยนะ <laughs>
เออเออเออใช่เดี๋ยวอันอันอันนี้เตือนช้าไปหน่อยนะให้หรี่เสียงครั้งหน้าจะบอกให้ หรี่เสียงตั้งตั้งแต่ต้นต้นต้นคลิปไปเลยนะ
อย่างนี้ดีกว่า
หูแตกกัน
ผมบอกเลยถ้าคุณชอบชอบเวลาที่ผมตะโกนเนี่ยก็กดไลค์กดติดตามนะแล้วก็ไปฟังแล้วตอรีเสียงเอาแล้วกัน หรือว่ามันก็ทุ่มเทให้ได้นะ เอ๊ะ ความทุ่มเทไม่เกี่ยวกับการผ่าอืม สิ่งที่สำคัญคือจำนวนที่มันมากพอ
เออ
รอบนี้ก็ตกมา มาแล้วโอ้โหไปฉากสวย จัดสึกจัดสึก
จะติด
เฮ้ยยี่สิบยี่สิบสุดท้าย เฮ้ย
จะติดมาเลย
อย่าให้เสียหวังนะอย่าให้เสียหวังนะ หวังไว้เยอะ อือหือโอนี้
โอ้นี้ชาฮ
จัดไปู ไอ้หมุน หมุนมา
เฮ้ยมาจริงดอกสุดท้ายมา yes
ขาดอีกหนึ่งตัวครับตัวใหม่
วู้
เกมมัน
เฮ้ย วันนี้ความความเชื่อเป็นของจริงว่ะ
ความเชื่อเป็นของจริงอะไร
เฮ้ยเชื่อ
ไหนจบสกอร์สกอร์เหลืองเราไปยังไง
เฮ้ยอันนั้นมันมันมันมี อุบัติเหตุมันเกิดเกิดขึ้นได้ทุกทุกที่ทุกเวลา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน save มอนก่อน save มอนไว้ก่อนโอ้โถเอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะดูที่มีอะไรสนุกสนานกันอีกไหมโอ้โหดูมันมีสนุกสนานแบบก้อมแก้มไง
กล่องแก้ม
โอ้ยไอ้นี่ก็สิบแปดใบไอ้นี่ก็สิบเก้าใบเห็นไหม อือหือ มันน่าเรื่องมันคันดีนะเห็นแล้วก็คันดีนะว่าเปล่า
เจ้าเหรอ
เอาเอาเอางี้เอางี้เอางี้เอาเอาแสงมืดไปสักแปดใบไปแปดใบไป เอาแปดใบไปแล้วก็ Justice ออกมา
ก็แปดใบมา
พระเจ้า พระเจ้าครับพระเจ้า
มอบ พลัง ให้ผมด้วย
เออพระเจ้าอเมเลียเอมิเลีย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เง็กเซียน
เง็กเซียน มันเงียบเดี๋ยวกูเอง
นึกชื่อไม่ออกอะ
พระถังซัมจั๋ง
พระถังซัมจั๋ง
เออหงอคง
ลูซิเฟอร์
เออตัวป้อยไก่
แคสเปอร์
เออดีมาก จัดไปดิวะ โอ้โห พอมั่งใบเดียว ใบวางไงพอ เดี๋ยวเจอแฟรงค์มาสามสี่ตัวแปดใบตามนั้น เฮ้ยนี่เห็นนะพอเปิดแสงมืดแล้วมันทำเป็นสุขุมเห็นปะ
เออจะว่าไปไม่ไม่มีกักสี่ดาวนะของไอ้นี่
ช่างมันไม่ต้องสนใจหรอก อย่าไปสนใจเลย ก็ไม่ได้อยากได้สี่ดาวสี่ดาวมันเกือบครบแล้ว
เดี๋ยวมันจะกักแต่ตัวโหดๆกันนะดิ
แค่พา เปอร์เซ็นต์น่ะรู้จัก percentage ไหม
ไอ้นี่เราเพิ่งเพิ่งกดใบแรกไปปะ
เอ๊ะอะไร โอ้โหมันหมุนติ้วหมุนติ้ว มันควงติ้ว
หลอกตัวเองอยู่
คือ concept ของแสงมืดคืออะไรวะมากน้อยไม่สำคัญคนจะได้มันก็ได้ อืม หนี
ไอ้กดแสงมืดทีไรนี่มันไม่ไม่เกรงทุกครั้งเลย
ชี้ใจ เดี๋ยวดูดิดูดิ มึงไปกดตรงส่วนไหนของแสงมืดนะ อ๋อกดตรงนี้เดี๋ยวสามใบอ่ะสามใบ อือเสียงกูชัดเจน
เฮ้ยเขียวมืดชักเยอะๆไปแล้วนะ
เฮ้ย โอ้โหตัวนี้ตามหายังไงควัก <laughs> เขียวมืด พระเอ้ย
เฮ้ยกระตุกมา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 ห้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 า
ลุ้น
พี่ชายเงียบๆแสดงว่าไม่ได้
เปล่ามองไม่เห็นดาว
อ๋อบอ
อืมพี่บอกแล้ว
อีกใบสุดท้าย
อีกผาหนึ่ง
โอ้โห
ทุกคนอีกผาหนึ่งช่วยกัน เออดูมาจนสุดท้ายแล้วช่วยกัน
อ่า
ร้องก็ไปอ้าวเลยร้องคนในบ้านตกใจไปเลยอ้าวอย่างเงี้ยอ้าว
อ่า
ไม่ช่วย
ไปมาคอคอจะแตกกันทั้งคู่แล้ว
เอ้ยคอผมมันไม่แตกหรอกผมทำทุกวันไอ้เรื่องพวกนี้เสียงผมนี่ธรรมชาติมาก ตอนนี้
โอเคครับผม
สงบนิ่งเลยรู้สึกตอนนี้ผมรู้สึกว่าว่างเปล่า
มา ว่างเปล่า
ใช่
ผมรู้สึกว่างเปล่า
ใช่รู้สึกว่างเปล่ามากเลย
มา ไหนๆก็ว่างเปล่าแล้วมา สรุปกันนะฮะ
ไอ้ยังไม่สรุป ผมจะยอมให้พิกกี้มัน drop ไม่ได้
เอ้ย
จะมีโอกาสให้พิกกี้เขาได้อีกหนึ่งหนึ่งสนุก
ไอ ไอหมอนี่ ไอหมอนี่เขามีเซอร์ไพรส์ให้ผมเสมอ
ไอ้พิกกี้เนี่ยมันบอกว่าวันเนี้ยมันเป็นวันแห่งโชคลางของมันเนี่ย
มันเองโชคร้าย
เอออย่างนั้น Golden Bell เราทำกิจกรรมมาเพื่ออะไร สกอร์ไง ได้หนึ่งใบแน่ เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
โอ้โห
คือไม่ต้องลุ้นว่าพา ร้อยเปอร์เซ็นต์พาเออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ได้จัดไปร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ได้จัดไปนี่ นี่เดี๋ยว สิบสาม วันนี้ไม่ใช่วันศุกร์ครับบอกก่อนนี่มันวันพุธ วันพุธสิบสามมันไม่ติดอะไรไปไอ้ จัดไป
ไปด้วย
ธาตุไฟเฮ้ยพูดผิดธาตุลม
ลม
โอ้ยเหี้ยมึง
เดี๋ยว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 
มึงคึกคักมึงคึกคักจัดไป ลมจริงเนี่ย ดอเศษไม่ต้องเก็บแล้ว ปล่อยไว้อย่างนั้นนะ ไม่ต้องตามฉันเฮ้ยคุณ ผมขอผมขอเสียงและแรงใจผมขอเสียงและแรงใจ ไม่มีฮะมันไม่ใช่ไลฟ์ <laughs> โทษที แต่อินไปหน่อยคือแบบอยากจะได้ไงมันโผล่มาสองตัวเนี้ยสองตัวนี้เอาตัวไหนก็ได้สองตัวนี้เอาตัวไหนก็ได้สองตัวนี้เอาตัวไหนก็ได้ ขอเด็ดเด็ดดวงดวงเนี่ยแหละ เนี่ยแหละ นี่แหละนะ
โอ้วันนี้พนมมือหลายรอบมาก
มารวมแรงรวมใจรวมแรงรวมใจเร็ว รวมแรงรวมใจ
อือหืออยากจะให้ดูดูตอนอัดอัดหน้าตอนกดนี่ยังไงมันเก่งพลังอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เออแกง
แต่เสียอะไรไม่มีกล้องก็ไม่เป็นไร
จ้า แกง เฮ้ย เอาลุ้นว่ะ เอ๊ะ
อบัง
บังน้ำกูรู้อยู่แล้ว มันมาตรงเนี้ย
อบังน้ำ
เอ๊ะ เอ๊ะสงสัย scroll เน่า <laughs> มันเอา scroll สี่ดาวมาเนี่ย scroll scroll legendary มาเปล่าเนี่ย
โดนย้อมแมว
โอ้โหมาพูดตรงๆนะความสนุกหมดแล้วมันจากความสนุกหมดไปแล้ว อืม
มาสรุปได้สักทียัง
เออไม่สรุปก็ได้ก็ลากยาว
โอเคครับสรุปวันนี้กดไปประมาณ ร้อย สองร้อย เอ้ยไม่ไม่นี่เกินละสี่
สามร้อย
สิบ
ไม่ถึง ธาตุไฟธาตุไฟเนี่ยกดไปประมาณสิบยี่สิบ
เออ สิบเออจำจำได้แค่สิบแรกก็ออกเลยไอ้สามร้อยนิดนิด
อืม อืมประมาณสามร้อยห้าสิบแล้วกัน
สี่ตัวฮะสองตัวซ้ำสองตัวใหม่ ตัวตัวหน้าตู้เนี่ยขาดธาตุลม
ครับแล้วก็
แล้วก็ ตัวที่ขาดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ Justice ลม ไอตัวตัว
จัดลม
ตัว ชุดเกราะ ตู้ก่อนธาตุไฟดวงไฟแล้วก็อีโนสเกะไฟนะครับ
อ่า ก็ยังพอได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แสงมืดรีบออกหน่อยนะ
เออ
นานแล้วนะ กี่ร้อยใบแล้วก็ไม่รู้นะ
อันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดก่อนอย่าเพิ่งตอนนี้มันช่วงท้ายคลิปแล้วบอกเลยว่าวันเนี้ยได้ผ่านนี้ก็พอดีแล้วเดี๋ยวผมตัดจบแค่ตอนนี้ก่อนเลยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะ ชอบกดไลค์คอมเมนต์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมเห็นนะเออถ้าคอมเมนต์มาผมก็ตอบกลับ
แล้วก็ถ้าอยากจะ ขิงคา
ไม่ต้อง
อะไรก็มา
ไม่อนุญาต
ไม่ได้นะ
ไม่อนุญาต ใครใครใครขิงมานะใครขิงมานี่กูแบบอือกูจะเม้นเยอะเลยกูจะบอกให้ เออแต่เสร็จแล้วก็ยังไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับประมาณนี้
ครับผม
ต่อไปคำพูดทิ้งท้าย
ยังยังมีทิ้งท้ายด้วย
อ่าใช่ ทิ้งท้ายเนี่ยบอกเลย คุณผมกดแสงมืดนะไปประมาณหกร้อยใบนะ ผมไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย so sad ว่ะ อืม sad ดองไว้ทีปึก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 อื้อหือแล้วถึงบอกว่ากดเนี่ยแปดใบถ้ามันออกมันก็ออกเก้าใบจะออกก็ออก
แล้วก็ไหนๆมันก็ยัง pick up อยู่ก็อาจจะมีอีกรอบหนึ่งไหม
อีกรอบหนึ่ง
หรือหรือว่าจะมีจนกว่ามันจะหมด pick up เลย
เฮ้ย ไม่ขนาดนั้นหรอก ก็ไปสะสม scroll scroll ธาตุลมเอาก็ได้ เก็บธาตุลมอยากได้ลมก็ไปเก็บธาตุลม
โอเคตามนี้ ครับผม
ประมาณนี้ครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม